กิจกรรมความเพียน5ครั้งที่15รหัส381ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตะหิ่งตะหิ่งตาธรรมะทาเนนะภวันตุปุชิตาโสทิงการนเตทะวิหารมันดาเลเทลาจะมัชาณวากาจะพิขโว สามิกาธานปฏิอุปากาสารามิกาธานปฏิอุปากาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัปานาปูตาสุกิตาพวันตุเตชลาพุช,ชาเยปิจะอันทะซัมภาวสังเสทชาตาอัทโวปป,ปปาติกานิยญานิกังธรรมะวรังปฏิจเต สัพเพปิทุขขสะการณตุสังขยังทาตุจิรังสตังธรรมโมธรมมัตรธาจะปุคลาสังโคโหตุสมังโควะอัฏทายะจะนิตายะจะอัมเหระคันตุสทัทธรมโมสัพเพปิธรรมะจริโนพุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเต ปสัสนนาโหนตุสเพปิปานิโนพุทธศา,าสเนสัมมาทารังประเวชันโตกาเลเทโวปวัตตุพุทธิภาว,วายะสัตตาน,นังสมิทังเมตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอันตรชังนิจังัะคันติปุตตะกัง เอวังธรรมเณราชาโนประชังรักันตุสัพพาทาเทวตาอุยโยชะนะคคะาถาทุคับปตาจะนีทุกคาพยาปตาจะนีพยาโสกปตาจะนีโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะเอมเฮสัมพตังปุญญาสัมพังสัพเพเทว วานุโมท่านตูสัพพะสัมปสิติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธยาสีลังละคันตุสัพพทาพวันภะวะนาพิระตาโหนตุขชันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาพระลับปตาปัจเจกานจากัจจะยงพลังอรหันตานัจจะเตเชนะละคันพันธามิสัพโส สุมังคละคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสุพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะ โสทีโฮนตุนิรันตะลังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะ์อนุภานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสง์แห่งการบูชาพระรันตนตรัยด้วยการสวดสาธยายบทสวดพระสูตรพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและขอให้ ค้นจากความทุกข์ทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไร้ครู่หกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สรราสศิ์สร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระ ปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเธอ